สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยแล้วก็ช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ พี่นะใครปิดพระนะคะ ก็เดี๋ยวจัดส่งนะคะ วันนี้นะคะวันจันทร์นะคะ ขออนุญาตนะคะ จัดส่งอีกครั้งน่าจะเป็นวันศุกร์นะคะพี่นะเพราะว่าหนูยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ ถ้า ได้ออกก่อนนะคะ ก็คงจะรีบกลับมาเคลียร์งานให้พี่ๆนะคะ อันนี้ก็ไปๆมาๆระหว่างบ้านนะคะ พิษณุโลกพิจิตรนะก็ใช้เวลาอยู่นะคะ แต่ว่าตั้งใจนะคะกลับมาทำงานนะคะ หาพระแล้วก็ไลฟ์พระสวยๆให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ได้รับชมนะคะก็ถ้าช่วงนี้นะคะ ส่งพระช้าต้องขอประทานอภัยจริงๆนะคะ พี่นะเพราะว่าหนูมีหน้าที่ต้องดูแลผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ไปเฝ้าไข้นะ อันนี้ต้องขอประทานอภัยนะคะ ก่อนอื่นนะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นพระ ขออนุญาตนะคะ ซูมสักนิดหนึ่งนะคะ เขี้ยวเสือนะคะ พี่ๆนะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ รายการแรกนะคะ เป็นงาแกะเป็นเขี้ยวเสือนะคะ พี่นะ หลวงพ่อปาน โอ้โห เล็บจิกสวยเชียวแล้วดูพุทธศิลป์นะคะ หูตั้งนะคะนี่ โอ้โห ปากนะคะ อาเชียวนะ นี่นะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ พี่นะ โอ้โห เท้านะคะ จิกลงพื้นนะคะ นี่นะคะ หูหนูตาลูกเต๋านะคะ พี่นะ สวยเชียว นะ รายการแรกนะคะ เปิดมารายการแรกก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะ พี่นะ โอ้โห พุทธศิลป์สวยงามนะคะ ไม่ธรรมดานะคะสำหรับองค์แรกนะนี่ สวยจริงๆนะคะ พี่นะ สวยจริงๆ นี่ แท้ดูง่ายนะคะ พี่นะ มาถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อนะคะ โสธรเนื้อเงินนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ พี่ๆขานี่ พระโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ นี่นะ นี่2460นะคะ โสธรนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ โอ้โห ดู ความเก่าขององค์พระนะคะ ตัวพระก็เป็นเนื้อเงินนะคะ พี่นะ สำหรับใครนะคะที่ศรัทธานะคะหลวงพ่อโสธรนะยังไม่มีเนื้อเงินนะแนะนำองค์นี้นะคะพี่นะโหสวยงามเลยทีเดียวถัดมานะคะหลวงปู่ทวดนะคะเตารีดปี05นะคะนี่ เป็นเนื้อนวะนะคะมี2องค์นะคะพี่นะวันนี้ได้มา2องค์นะรายการที่1นะคะมี2รายการนะคะโอ้โหดูคีตกันนะคะขึ้นนะคะอยู่ทั่วองค์พระนะดูเก่าคลาสสิกนะ นี่เดิมๆเลยนะคะพี่นะ รายการแรกนะคะเป็นรายการแรกนะ นี่ซอกองค์พระนะคะพิมพ์ลึกๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขานี่ รายการถัดมานะคะเป็นองค์ที่2นะคะ พระหลวงปู่ทวดนะคะเตารีดปี05นะคะองค์ที่2นะโอ้โหดู โอ้นี่องค์นี้สวยนะคะพี่นะนี่ซอกนะ ซอกคอนะคะนี่เราให้ดูนะ ดูนะไม่มีหมกเม็ดนะคะพี่นะให้เห็นทุกมุมนะคะทุกมุมขององค์พระนะคะ นี่ กล้องหนูเนี่ยชัดสุดๆนะคะชัดสุดๆนะเนื่องจากว่าเปลี่ยนด้วยนะคะเปลี่ยนกล้องนะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะคะเพื่อ ให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะได้นั่งดูพระช่องน้องยุ้ยนะคะประดุจเหมือนพี่ได้ส่องเองที่บ้านนะคะดูนะคะ หลวงปู่ทวดนะอันนี้หลังหนังสือด้วยนะคะวัดช้างให้นะคะ นี่เป็นรายการที่2นะคะ มี2องค์นะ ถัดมานะคะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะเนื้อเงินเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ กรอบเงินนะคะพี่ขานี่เสมาข้างนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเสมาข้างนะคะ เลี่ยมด้วย กระเช้านะเป็นกรอบเงินยกซุ้มนะคะกรอบเงินยกซุ้มนะ นี่โอ้โหดู นี่เสมาข้างนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ โอ้โหดูนะโอ้โหเหรียญคมคมมากนะคะสำหรับรายการนี้นะคะถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะเสด็จพ่อร5นะเนื้อเปียกทองนะคะเป็นเหรียญ1บาทนะคะรศ127นะคะพี่นะ นี่นะหน้าพระคมๆนะคะ ผิวเหรียญนะคะเรียบตึงนะ นี่ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเหรียญนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นขอบตัดนะคะ ชัดเจนนะ มีอยู่ทั่วองค์นะคะ นี่เหรียญ1บาทนะคะ รศ127นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ เนื้อเงินนะคะ เสด็จพ่อร5นะคะ เหรียญราชรุจิยานะคะ รัชกาลที่5นะคะ เป็นเหรียญปี 2440 นะคะ นี่นะ โอ้โห แล้วด้านบนนะคะ เหมือนมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ พี่นะ ปกติเราก็จะเห็นเหรียญกลมนะ แต่ด้านบนมีแบบนี้ด้วยนะคะ จุฬาลงกรณ์นะคะ บรมราธิราชนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคม เหรียญนะคะ ก็เป็นผิวเหรียญนะคะ เรียบตึงนะ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นเป็นขอบกระบอกนะ ราชรุจิรา นี่นะคะ ทินมินะคะ นั่นหนูอ่านผิดหรือเปล่านะ ต้องขอประทานอภัยนะ เป็นรูปกงจักรนะคะ เป็นรูปกงจักรนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ สำหรับรายการเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบพลาสติกนะคะ กันเหงื่อกันน้ำมาเป็นอย่างดีนะคะ พี่ๆค่ะ ตาจมูกปากนะ ลวดลายจีวรนะคะ ชัดเจนนะ สังคตินะคะ โอ้โห มีรอยจานอยู่ทั่วองค์พระกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะ เราจะเห็นรอยจานนะคะ โอ้โห ดูผิว ดูเหรียญนะคะ บอกเลยว่าสุดนะ สุดสวยด้วยนะคะ นี่ตัวหนังสือนะ เป็นแท่งคมรวมทั้งมีรอยจานด้วยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะ นี่ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นนะ นี่ เป็นกรอบพลาสติกนะคะ ลวดลายยันนะ นี่นะคะ ตรงห่วงก็จะมีค่าปิ้นด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะคะ มี2องค์นะพี่นะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะคะ มือหูนะคะ ติดชัดเจนมากนะคะ มีปิดทองด้วยนะคะ เนื้อผงใบลานรายการนี้นะคะ นี่น้องยุ้ยซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ พี่ๆค่ะโอ้โห หลังแบบนะคะ หลังแบบนะ รายการถัดมานะคะเป็นองค์ที่2นะคะนี่ รายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานเช่นเดียวกันนะคะพี่น่าจะเป็นสีดำนะ นี่แล้วก็มีปิดทองด้วยนะคะปิดทองด้วย รายการถัดมานะคะเป็นเบี้ยแก้นะคะหลวงพ่อนุ่มนะคะวัดนางในนะคะเรียมด้วยนะคะกรอบเงินนะคะกรอบเงินนะ โหลวดลายสวยนะคะ นี่แล้วดูลวดลายของเบี้ยแก้นะคะพี่นะสวยงามนะ โอ้โหแล้วดูลวดลายของกรอบนะก็ไม่ธรรมดานะคะลวดลายของกรอบนะ โอ้โหดู รายการถัดมานะคะเป็นพระซุ้มกอนะจุ่มรักถักเชือกนะคะแล้วก็ปิดทองโอ้โหซุ้มกอองค์นี้สวยนะบอกเลยว่าซุ้มกอหนูนะพระแต่ละรายการนะคะเลือกแท้ดูง่ายนะหิ่งๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆขานี่พิมพ์ลึกๆนะคะสวยๆนะ นี่นะคะสวยจริงนะพิมพ์ลึกนะคะคมลึกนะคะพี่นะ นี่นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะคะจุ่มรักนะคะแล้วก็ปิดทองนะคะถักเชือกนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะ ดูตรงห่วงนะคะก็ สวยงามเลยทีเดียวนะคะพี่ๆค่ะ หน้าพระพักนะคะอันนี้รายการนี้นะคะเกศทะลุซุ้มนะคะพี่นะ หน้าเม็ดเรียวเป็นเม็ดถั่วเขียวเลยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปริสุทธโธนะตรงสังคติมีต่อโค้ดด้วยนะคะ รายการนี้นะคะนี่น่าจะเป็นปี ขอดูสักครู่นะคะพี่นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ16หรือ19นะคะ ไม่ใช่นะปี17นะคะพี่ๆค่ะรุ่นพิเศษปี17นะคะ โอ้โหให้ดูพื้นผิวเหรียญนะคะสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะส่วนกรอบนะคะเป็นกรอบเงินนะ หน้าพระนะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะตัวหนังสือเป็นแท่งคมเลยทีเดียวนะคะเลี่ยมกรอบแล้วก็ยกซุ้มนะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มนะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะออกวัดหนองโพนะคะ หลวงพ่อเดิมนะหน้าพระพิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่วิขานะ นี่หลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพนะคะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะนี่ ส่องกันแบบลึกเจาะลึกเลยนะพี่นะนี่ ตาจมูกปากนะคะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะหลวงพ่อปานนะคะขี่หนุมานนะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ พิมพ์ลึกๆสวยๆชัดเจนแบบนี้นะคะพี่นะ โอ้โหเลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะพี่นะไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะอันนี้ดูนะคะ เนื้อหาวันนะนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะพี่ๆค่ะ มา รายการถัดมานะคะเป็นงาแกะนะคะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะงาแกะหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพนะคะเอาจริงพี่ไม่เคยไม่ค่อยได้นะคะไม่ค่อยเจอนะ แล้วดูแกะคือได้เหมือนมากนะคะเหมือนมาก พระรอเจ้าของนะคะพี่นะ <coughs> สำหรับรายการหลวงพ่อเดิมนะคะออกวัดหนองโพนะคะ พระรอเจ้าของนะคะพระรอเจ้าของนะโอ้โหหูนะคะ ติดชัดเจนนะคะลวดลายสังกตินะคะจีวรนะ รายการถัดมานะคะเป็นแพะนะคะหลวงพ่ออ่ำนะคะรายการนี้เป็นงานะคะพี่นะ อันนี้ไม่ใช่ไม้นะคะพี่นะ หนูไม่แน่ใจนะคะว่าทำจากอะไรนะคะก็ ภาพแต่ว่าเป็นพระหลวงพ่อ แพะหลวงพ่ออ่ำนะคะแพะหลวงพ่ออ่ำนะ ด้านล่างนะคะมีรอยจานด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะนี่ น่ารักเชียวนะคะจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มนะเขี้ยวเสือนะคะหลวงพ่อปานนะคะได้ถึง3รายการนะคะพี่นะ โอ้โห ตามตำราเลยนะ นี่ หน้าหนูหูหนูนะคะตาลูกเต๋านะแล้วก็ปลายเท้านะคะจิกลงพื้นนะคะได้ถึง3รายการเลยทีเดียวนะคะ รวบรวมไว้ให้แล้วนะคะเลี่ยมด้วยกระเช้านะคะกระเช้าเงินนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะรายการนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะ ทองนะไม่ได้เป็นทองคำแท้นะคะช่วงนี้ไม่ได้เอาพระเลี่ยมทองมาเลยนะคะพี่นะเอาพูดตรงๆก็คือด้วยสภาวะนะเศรษฐกิจนะคะก็ ทองแพงนะคะพี่นะคงไม่มีใครนะคะ ที่ อยากจะเอาเงินไปลงทุนซื้อทองนะก็มีนะคะแต่ว่าส่วนน้อยนะ คนที่พร้อมจริงๆนะเศรษฐกิจแบบนี้คงเก็บไว้กินข้าวกันดีกว่านะ ด้านหลังนะคะกรอบนะเป็นรูปช้างแบบนี้นะคะเป็นทองอิตาลีนะคะรายการนี้นะคะ นี่นะคะเป็นทองอิตาลีนะ พระสมเด็จนะคะอยู่ในกล่องนะมี2องค์นะคะวันนี้สมเด็จมีทั้งหมด5องค์นะคะวันพรุ่งนี้นะคะจะเยอะหน่อยนะคะวันพรุ่งนี้จะเยอะหน่อย นี่รายการที่1นะคะพี่นะนี่ อันนี้นะคะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะเกศทะลุซุ้มนะพิมพ์สวยๆนะพี่นะดูไม่ผิดพิมพ์นะคะแล้วก็หน้าพระนะคะโอ้โห มีเปลือกหอยนะคะพี่นะปูนขาวนะขาวแบบนี้นะ เนื้อหามวลสารนะคะ โอ้โหพิมพ์องค์นี้สวยนะคะด้านข้างเนี่ยรอยยุบยับย่นนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะเป็นองค์ที่2นะคะเนื่องจากว่าน้องยุ้ยบอกนะคะมี2องค์นะคะ รายการนี้เป็นองค์ที่2นะคะพี่นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะเกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะคะพี่นะ นี่ ช่วงนี้นะคะบางพื้นที่นะคะฝนอาจจะตกนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่วิค่ะ นี่นะเราไปต่อกันยาวๆเลยที่พระสมเด็จนะคะ แถวสุดท้ายก็จะเป็นกรอบพลาสติกนะคะพี่นะอันนี้หน้าพระนะดู ดูซอกองค์พระนี่ดูให้ดูนะ คาบนะคะความเก่านะคะพี่นะ นี่นะคะซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยทีเดียวนะคะ พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้นะ โอ้โห มา เรามาอยู่กันที่แถวสุดท้ายนะคะในกรอบเลี่ยมกรอบพลาสติกให้แล้วนะจ๊ะก็7ชั้นนะคะ7ชั้นนะอกตันนะคะ เกศชโย7ชั้นอกตันนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะเป็นอย่างดีนะกันเหงื่อกันน้ำนะคะ นี่อกนูนนะคะหูนะคะติดชัดเจนนะคะ เราให้ดูนะหามวลสารใกล้ๆนะคะพี่นะใกล้ๆนะ กรอบนะคะเลี่ยมด้วยนะกรอบพลาสติกนะคะกันเหงื่อกันน้ำเป็นอย่างดีนะคะ รายการถัดมานะคะ นี่7ชั้นนะคะ7ชั้นนะอกตันเช่นเดียวกันนะคะอกตันอกนูนนะคะพี่นะ โอ้โหใบหน้าหูเหอนะคะชัดเจนนะ ส่วนกรอบนะคะเลี่ยมด้วยนะกรอบพลาสติกนะคะอย่างที่น้องบอกนะคะกันเหงื่อกันน้ำเป็นอย่างดีนะคะ มา รายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะพี่วิขานี่ โอ้โห สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะแจ้งนิดนึงนะคะว่าอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะรายการสุดท้ายนะรายการนี้เกรดทะลุซุ้มอีกแล้วนะคะพี่นะเกรดทะลุซุ้มนะคะนี่ดูหน้าพระพักนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูหน้านะคะใกล้ๆนะ กุคาบนะคะความเก่าขององค์พระนะคะ นี่พิมพ์ศอกนะคะลึกๆแบบนี้เลยนะคะ มา ด้านข้างนะคะเลี่ยมกรอบนะอาจจะมองไม่เห็นนะคะแต่เราก็จะเห็นรอยเป็นเนื้อตุ๊บตับเลยนะยุบยับย่นนะคะขนมตุ๊บตับเลยนะนี่ มา ท้ายคลิปนะคะเหมือนเดิมนะชมช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์สำหรับยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ 0954678770 นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ